สบายดีท่านผู้ชมหมดทุกคนเนาะ มื้อนี้น้องนากะ อยู่หาดหนูเขาคันเด้อ อยู่หาดอาหารดาวหนูเขาคันเนาะน้องนาก็สิไปวัดภูสะเหลาเพิ่นมีงานบุญแห่กฐินเนาะ เพราะว่ามีพี่น้องน้องนาต่างประเทศอ่า ต่างประเทศฝากเงินมาเนาะฝากเงินอ่าปัจจัย มาซื้อน้ำแล้วก็ หว่างเดือนก่อนๆเพิ่นก็ ซื้อ อิหยังก็ ไม้ไผ่ไม้ไผ่ไปเฮ็ดอันน่ะวัดอ่าภูสะเหลาเนาะบ่แม่นอยู่เทิงเด้ออยู่ลุ่มเด้อน้องนาสิพาไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะแต่ท่านใดที่มีใจศรัทธาก็มาประกอบส่วนบุญนำพวกเราได้เด้อน้องนาสิพาไปเบิ่งว่า เป็นจั่งใดจั่งใดวัดของเพิ่นเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาเบิ่งอาหารที่แม่น้องนาเฮ็ดแล้วก็ป้าน้องนาเฮ็ดแล้วก็เพื่อนๆป้าเนาะพวกร่วมญาติพี่น้องของน้องนาเนาะเพิ่นกะเกียมอาหารอยู่ในมีตำส้มตำหยังนำเนาะไป ไปเบิ่งกันเลยว่าเพิ่นกะเกียมฮอดไสแล้วเนาะ นี่ รถที่ รถที่เฮาสินำมาขนอาหารไปเนาะ มีประมาณสามสี่คันเนาะกับรถเนาะนี่จะป้ายงามๆเด้อเจ็ดเจ็ดเจ็ด แปดแปดแปดเนาะเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปด นี่จ้ะ เพิ่นยังกินข้าวอยู่เนาะตอนนี้เนาะเดี๋ยวเฮาสิพาไปหาอาจารย์ ไปเพิ่นกล่าวคำขอบใจอันน่ะเนาะทางพี่น้องต่างประเทศเนาะ
Thò
เด้ อันนี้ก็ ข้าวปุ้น
Chuỗi này, hồ một hồ hai này,
อันนี้อิหยังก็บ้านน้องเมฆเอิ้นหยัง
มักปี
ฮะ
มักปี
หมักปี้เนาะหมักปี้บักทั่วข้าวปุ้นเด้อเพิ่นนั่นน่ะ ไปร่วมบุญนำกันแห่บุญกฐินนำกันได้เด้อนี่เด้อมีข้าวปุ้นของกินเนาะ มีหยังอีก เด้แขก เวียดนาม เวียดนามก็มากินเด้อหาอาหารลาวนี่ว่าคันที่ฮอดแล้วมีเบอร์โทรเด้อท่านผู้ชมเด้อใครอยากมาดีมาเที่ยวก็ติดต่อหาเบอร์โทรเพิ่นได้เลยเนาะร้านป้าน้องนาเอง แม่น้องนากับป้าน้องนาอยู่ประจำนี่เนาะ ว่างๆน้องนากะมาซอย นี่เนาะ
Không lo nhiệt tình không vậy đâu.
หมอข้าวปุ้นบ่ นี่ นี่มีแต่ผู้ที่สวยบ่ เออสบายดี
สบายดี
นี่ ใจบุญเบิดได้นี่
เป็นอาหารความเลยอ่ะแม่ครัวยังความกินข้าวเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เอาเนี้ยคือมาติบใหญ่แท้
อืมข้าวเหนียวข้าวเหนียวแซ่บข้าวเหนียวใหม่
เอ อ
ข้าวใหม่ข้าวเหนียวใหม่แซ่บ
ไปก็ได้
กินกับส้มตำมื้อแลง
หลังมันก็แตกอะไร
เอาความมาบุญนำกันเด้อ คนเครื่องตำส้มคน
อืม
หม้อน้ำแกงอยู่นอกคนเด้อ
เอาเครื่องตำสมแน่นะ
มายามเด้อแม่สิเฮ็ดให้กินแซ่บๆ
ฮะโอ้อ้ายอ้ายอันนี้พี่ชายน้องนาเพิ่นว่ากินก่อนครูบาบ่ได้เพิ่นว่าคาร่ำเพิ่นว่านี่นี่อ้ายลูกป่าเนาะนี่อันนี้หมกคุงซอยแล้วหลายเติบเนาะซอยแล้วไปตำ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักเพิ่นพูดไทยเป็นดิเอออันนั้นน่ะเพิ่นมีพ่อเป็นคนไทยเนาะ
แม่น
เออนี่พ่อเป็นคนไทยพ่อชื่อหยัง
มหาสอน
มหาสอน
แม่น
เออพ่อเพิ่นเป็นคนไทยมหาสอนแต่ว่า
อาจารย์สอนอังกฤษ
เพิ่น
ฝรั่ง
เพิ่นเสียชีวิตแล้วเนาะพ่อเพิ่นเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็อีช่างนี่คุณป้าอันนั้นหยังนี่โอ้ทอดใบขี้หูดทอดใบขี้หูดใส่บักพริกใส่อันนั้นน่ะขะนอเนาะฮะกินกับหยังนี่
ถอดปลาถอดปลาอยู่ได้
บ่ใบขี้หูดกินกับหยัง
ใส่ทอดปลาดิ
โอ้กินใส่ทอดปลาเนาะตัวนี้ใส่ทอดปลาอันนี้กินกับ
ตำบักหุ่ง
เออกินกับมีแต่ผักแซ่บๆดิโอ้น้องเมย์มักขนาดนี้นี่สองน้องเมย์เพิ่นจะนิ่นตำบักคุงเนาะติดตามเพิ่นได้เด้ออันนี้ก็ข้าวเมาเนาะข้าวเมาข้าวเมาไหม้ยามนี่ข้าวเมาเคยกินบ่อืมอ่อนๆเนาะไปไปเบิ่งแม่ว่าไปเบิ่งอันน่ะเป็นเฮ็ดทอดปลา
พูดมอนแกงอยู่นอกพุ่นน่ะ
เออเอออันนี้เด้อันนั้นน่ะจื้อได้บ่ท่านผู้ชมจื้อได้บ่แม่นไผนี่เจ้าของอันนั้นน้องปลา
น้องป่าอยู่น้องหอย
เออแต่ว่ามีปีกไงหั่นเด้
เออ จื่อ จื่อนี่เอื้อย
เป็นหยังโอ้อันนี้น้องคนนี้ค่ะลองอะไรนะอะไรอะไรก็
หาละ
หาหาล้านเหรอคนนี้ห้าค่าลองห้าล้านเนี่ยท่านผู้ชมเออ
แม่ทอดปลา
โอ้หลายแท้
ไป อ่า
ปลายังนี่
ไปกินอ่าปลากลม ไปกินกับส้มตำเนาะแซ่บ
เออ
ปลาปลาแม่น้ำคลองเนาะ
อืม
แซ่บเด้อ
อีหยังก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อไผมาดินมาเที่ยวสั่ง
ไปห่วม
สั่งก่อนได้เด้อ
อ่าทอดให้วัดเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบุญผ้าป่ามาแต่เวียงจันทน์เนาะ
สั่งอะ โอ้ปลามาแต่เวียง
ไปร่วมมาเฮ็ดอาหารนี่ไปร่วมงานอันนั้นเพิ่นงานเพิ่นทอดผ้าเพิ่นมาทอดผ้าป่าเนาะผ้าป่ามาแต่เวียงจันทน์ผ้าป่าสามัคคี
เออผาปลาสามัคคีมาแต่เวียงจันทน์พุ่นเด้
เออ อืมเพิ่นสั่งอาหารเฮาเนาะสั่งอาหารของหารเฮานี่ไปอันนั้นให้แขกรับแขกเพิ่น
อ เออปลาแม่น้ำคลองใหม่ๆเนาะ
มีทอดปลาตำส้มมื้ออื่นมีก๋วยมีเฝอมื้อนี้มีข้าวปุ้นทอดปลาตำส้มข้าวเหนียว
อืมมื้ออื่นเพิ่นใส่บาตรเนาะ
ใส่บาตร
เออ สามสิถอดเบิดมื้อแลงบ่จ๊ะ
อืม เอาบ่ให้มันติดกันเอาลงเทอะละโต เป็นคอยง่าย
ถ้าเกิดมีพี่น้องอันนั้นเนาะจะฝากเงินมาให้ซื้อน้ำดื่มเนาะอ่าประเทศหยังพี่น้องอยู่ต่างประเทศหยัง
มีการเลย
<laughs> พี่น้องอ่ะพี่น้องฝากเงินมาซื้อให้น้ำดื่มให้วัดนี่พี่น้องอยู่ประเทศหยัง
โอ้พี่น้องทั้งอเมริกาอยู่ฮาวาย
เอออยู่ฮาวายนะ
เดี๋ยวจะไปเอาบุญน้ำกันเด้อขอบใจหลายๆโมทนาบุญน้ำกันเด้อแล้วก็เพิ่นก็
โดยจักหน่อยเราไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ
เอ่ อ ช่วยสร้างวัดอันแล้วก็จำนวนหนึ่งแล้วก็ไม้ไผ่เดี๋ยวจะไปเห็นป้ายป้ายไม้ไผ่ที่เพิ่นสวยมาก
เออมาฮอดไสแล้วเนาะ
ป้ายวัดไม้ไผ่ว่าหอดไส
ผู้ใดอยาก
ที่จริงแล้วเพิ่นก็จะจะปูนหั่นแหล้วแต่ว่าสถานน้อยอันนี้ก็ถอดรูปก่อน
เออถอนโฮมไปก่อนเนาะ
ถอดรูปไปก่อน
เอ ออ่ะไปบุญได้หลายได้ปะนี่ได้ข้าวเหมาเบิ่งแล้วเด้ข้าวเหมาโอ้เบิ่งไกลๆบ่อ่ะน้องมี่ชิมเบิ่งข้าวเหมานี่ชิมข้าวเหมาเบิ่งฮะข้าวปุ้นบ่
ตัดส่งบอกตัด
เป็นจั่งใด
น้องเมย์กินบ่เป็น
น้องเมย์บ่เคยกินเนาะบ้านน้องเมย์บ่มีบ่บ้านน้องเมย์บ่มี
บ่รู้น่าจะมีคือกันแต่ว่าบ่เคยกินจักเทื่อ
บ้านน้องเมย์บ่เคยเห็นเพิ่นว่าข้าวเหมาบ่มีซั่นบ่หลวงพระบาง
เขาเมา เขาหมายว่าเรื่องมีน่าจะมีแต่ว่าบ่เคยกินในส่วนตัวบ่เคยกิน
เออ
เหมือน
เป็นจั่งใด
มันก็เป็นลาๆแล้วก็ยาบๆ
บ่หยาบส่ำนี้ส่ำนี้เขาเอิ้นบ่หยาบส่ำนี้อ่อนอ่อนได้แบบนี้นี่น้องเมย์เขาเอิ้นอ่อนได้แบบนี้เอาไปเฮ็ดน้ำหวานก็ได้ข้าวเหมาใหม่ๆมันนุ่มๆหยาบๆเนี่ยเขาเอิ้นมันนุ่มเด้อน้องเมย์มีผู้สาวมาเด้แต่ไปหันนกเขาขันมีผู้สาวงามมานำเห็นบ่ <laughs> สาวสวยเว้ยเสื้อสีดำเห็นบ่เออของฝากของต้อนก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อปลาเจ้าเนาะปุกหนึ่งห้าสิบพันเท่ากับสองร้อยบาทเนาะหรือว่าร้อยเก้าสิบบาทก็ได้เด้อร้อยเก้าสิบบาทร้อยแปดสิบบาทก็ได้เนาะเด้ไว้น้องไว้บักเหมาโตแม่น้องนาดองไว้เด้ไผสั่งจองอย่าลืมมาเอาเด้อไผสั่งจองเด้อลองแล้วมันก็สิเป็นสีม่วงๆจั่งซี้เนาะบ่เป็นสีดำคือเราเอาลงใหม่ๆเด้เป็นสีม่วงเนาะ น้องเมย์ชิมบ่เราบักเมา น้องเมย์บ่อยากชิมเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ก็เรานกเขาขันเนาะเออ เรานกเขาขัน ไผมาต้องได้กินขันจุกกู้จุกกู้เนาะ ซื้อเมื่อไว้เฮือนได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ผู้ใดดนๆได้มาเทื่อหนึ่งก็ซื้อเมื่อไว้เฮือนได้เนาะบ่แพงเต็มนี้ประมาณสองร้อยบาทเนาะ คันแขกน้องนามากะ ลดให้พิเศษเลยเพิ่นว่า อืม ร้านนกเขาขันต้องมี นกเขาด้วยเอ้ จุกรูจุกกู จุกกู จุกกู เราบ่ขันเนาะ ช่วงเช้าเพิ่นเพิ่นขันเวลามืดๆเพิ่นจั่งขันเนาะ เวลาบนๆเพิ่นบ่ขันปานใด โอ้มีแต่จอกเหล้า ขายดีขนาดเหล้านกเขาขันเนาะ มีแต่จอกเต็มเลย เออท่านผู้ชมมาต้องได้มาแวะชิมเด้อ อยู่ในช่องน้องนาในช่อง YouTube นี่ดังแฮงเนาะแล้วนกเขาขันดังแฮงเด้อ ร้านนกเขาขันอาหารตามสั่ง สัตว์ป่าก็มีท่านผู้ชมสั่งได้ตามสบายเนาะ ไผสิมาสั่งก่อนล่วงหน้านี่ได้กินเบิดอิหยังก็มีเบิดเนาะ มี Wi-Fi Wi-Fi ฟรี ข้าวปุ้นก็มีเด้อท่านผู้ชมเด้อเด้ ข้าวปุ้นก็มีอ่ะน้องเมย์สาวสวยของเรา
เอามาทางนี้ในบ้าน
เสิร์ฟเลยฮะ
แบบแบบไหนหนึ่ง
ฮะน้องเมย์พี่โต๊ะโต๊ะผู้สาวพี่ เออข้าวปุ้นเสียเห็นบ่สาวไทยไก่แห้งงามเลย <laughs> เออ เออ เด้ผู้ใจบุญท่านผู้ชมเด้
แบบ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 
แบบแบบแบบเออ หลายเนาะโอ้มีแต่ผู้ใจบุญสร้างบุญสร้างบุญร่วมกันชนะได้มาเจอกันอีกได้นี่เอ
แบบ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 
อ
โอ้ย
แม่ค่ะขายถ้วยเท่าไรแม่ค่ะ ฮะ ถ้วยสิบพันบ่ อันนั้นนะ สี่สิบบาทนะ สี่สิบบาท
มีถั่ว
แซ่บขนาดข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นข้าวปุ้น ร้อนร้อนถ้วยสิบพันกีบ โดนๆเพิ่นจะเฮ็ดขายเทื่อหนึ่งเด้อบ่ได้มีทุกมื้อเด้อท่านผู้ชมเด้อ เฮ็ดใหม่ๆ
ยังหัวหนึ่งมันอยู่ให้
ห่วยบ่แม่นยังสองสามหวด
โอ้ห่อแบบนี้แปลกดีเนาะ อันนั้นน่ะให้ให้ผู้ใดคนเลยบ่
แม่น ปลอดสารพิษปลอดสารพิษแม่น
โอ้ปลอดสารพิษ
คนละห้อง
ถ้าว่าเพิ่นบ่อิ่มเพิ่นก็เอาอีก
อ่า
เออคิดว่าห่อเดียวเดี๋ยวเด้อยายยายยาย
อืม
ซีแต่ว่าหันโกดแก้ว
อืมบ่ต้องใช้ติบข้าวเนาะ แบบนี้ก็คัก
อืม
ปลอดสารพิษปลอดสารพิษ
อ่าประเดี๋ยวมึงตุยวะค่ะ
เออของเราเฮ็ดเติมของคือ นี่งามนะข้าวใหม่เด้อกินข้าวใหม่เด้อตัวนี้ของข้าว
อุ้ยงามเลย
ข้าว
ใหม่
โอ้เขาใหม่เออ
ใหม่ เออ <laughs>
เออเออ
เออจงจะบ่งาม
เออกยา เออ เออ
กินกับหยังเด้ข้าวนี่
ตำหมกส้มตำหุงหั่นเด้
ตำมักคุ ง
ทอดปลา
เออ
ทอดปลา
ตำบักหุ่งทอดปลาเออเข้ากันอยู่เนาะ
แก้วปลาแดก
เออแจ่วปลาแดก
แก้วไข่โค
ยามเมืองลาวเด้อมากินนี่เด้อพี่น้องต่างประเทศ
พี่น้องต่างประเทศเขาใหม่ๆเด้อ
ข้าวใหม่ๆ
ข้าวใหม่ได้นี่
เขาใหม่เด้อ
เขาเรือน้ำท่วมนี่
อืม นี่เดี๋ยวถ้าว่าท่านวัดนิดหน่อยถ้าว่ากองของต่างๆอเมริกานี่ กล่าวเลย อืม
กินบ่เบิดดอกกัน น่าจะได้เจอกับขวยคือสไตล์
บริการไปได้หรอใช่ไหม
โอ้อ้ายนะ
อืม
เจออยู่ไปวัด
สัมผัสแล้วหันบ่บอกค่ะ
อืม สำคัญ
ไปวัดจันทน์อันน่ะอาจารย์แพงก็เห็นเลาอยู่เลามักไปวัดเนาะอ้ายเนาะ
สายบุญ สายบุญ
โอ้นี่ก็ผู้ใจบุญ เพื่อนๆของป้าเนาะเพิ่นไป งานบุญครั้งนี้ด้วยกันเออ อันนี้ก็เป็นวัดที่น้องนาสิไปเดะ แต่ว่าบ่แม่นสันเทิงเนาะวัดภูสะเหลานี่แหละข้ามมาแต่ฝั่งไทยจะเห็นน่ะแต่นะสองเมกหั้นจะเห็นพระตัวนี้แหละองค์นี้แหละ วัดนี้เนาะ วัดภูสะเหลาเพิ่นเอิ้นแต่ว่าน้องนาจะไปหม้องตีนภูเนาะบ่ได้ขึ้นไปฮอดเทิง อ่าบ่ได้ขึ้นไปฮอดเทิงเนาะอ่ะน้องนาก็สิปิดคลิปตอนกะเกียมเพียงส่ำนี้เนาะ อี พี สองเด้อฝากเบิ่งวัด อ่าวัดว่าเพิ่นน่ะพี่น้องต่างประเทศฝากเงินน่ะมา อันน่ะซื้อไม้ไผ่เพิ่นเฮ็ดจั่งใดฮอดไสแล้วน้องนาก็อยากเบิ่งคือกันเนาะ อ่ะนะคุณป้านี่คุณป้าเพิ่นสิพาไปเบิ่ง อืม ติดตาม อี พี สองเด้อเบิดทุกคนเด้อ อันนี้น้องนาสิเอาลงไว้ว่า ให้เพื่อนๆรู้ว่า เออเพิ่นมีงานแห่กฐินมื้อนี้เนาะ